สายยันสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มันมีการอัปเดตของ Blue Archive ในเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับผมเป็น ในเรื่องใหม่แล้วก็อีเวนต์ใหม่น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะนี่ ศิลป์เพื่อใครบางคนตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องที่เป็นในเรื่องหลักมาใหม่ซึ่งเดี๋ยวผมไปอ่านแน่นอน แต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาริสนะครับผม อ่านชื่อย่อแล้วกันอ่านย่อหน่อยแล้วกันนะครับ ทัวร์อะไรทิวทัศน์นอกเขตแดนนะครับคุณครูมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนสาขาอาเรียสและตัดสินใจที่จะเริ่มการสอนที่นั่น แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากัน กับ นี่ ฟูยุจัง จริงๆเห็นตัวอย่างก็แอบชอบน้องเหมือนกันนะน่ารัก น้องแบบแอบน่ารักอยู่นะครับคนนี้ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าเป็นสาวเท่นั่นเอง ชอบสาวเท่ครับชอบสาวเท่ไปกันเลยดีกว่าผมมี2ตั๋วกับอีกนิดหน่อยนะฮะเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะฮะอย่าไปกักมันนะ ไม่ตายก็หาใหม่ได้นะครับ ตามนั้นแหละ <laughs>
えへへ、お祭り運営委員会のしずほです。これからよろしくお願いしますね、
วืดไปหนึ่ง น่าจะได้สัก 3-4 รอบ
先生。
เดี๋ยวรู้สึก
ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
ยังไม่หยุดพูดอีก20 โลแล้ว วืดไป2
ミレニアムサイエンススクール所属、
มันจะออกสักม่วงไหมคิดว่า
音瀬小玉。
30 โล
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
น่าจะได้อีกสัก 3รอบ ไม่มาครับโอ้ my god เอามาโอเค มาตัวหนึ่ง
小さいからってなめないで。
คนจริงไม่ต้องลุ้น อยากได้อะไร อุ้ย
おや、お目が高いですね、
อยากได้สินค้าอะไรหรือเปล่า
お客様。
อ๋อไวฮันอันนี้น้องยังอยู่ไวฮันเหรอ
いえ、先生。
อุยุครับ
申し遅れました。ワイルドハント芸術学院2年、若狭冬です。以後、お見知りおきを。
เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะคุณลูกค้าไม่สิคุณครูลืมแนะนำตัวไปเลยฉันชื่อว่าวากาสะฟูยุชั้นปีที่2จากสถาบันศิลปะไวฮันค่ะช่วยจำฉันไว้ด้วยนะคะ อาริกาโตโกไซมัส มาเร็วไปเร็วจริงๆว่ะ เหลือทำไงฮะเหลือก็ไปเปิด มิโยะอีกสัก2รอบแล้วกันนะฮะเปิดแม่งให้หมดไปเลยนะฮะ อย่าไปซีเรียสมันมาก มาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห อันเดิมเลย
小さいからってなめない。
ไม่ฟุกหรอกมั้ง คุณครูวันนี้ฉันก็ออกจากอ๋อ โอ้ยจริงวะเนี่ย
修行部のマスコット
ผมยังไม่เคยได้ใครเดเลยเหรอ
バタン登場。お待たせ先生。
ป๊าดติโท
で、今日は何しよっか。
ไม่อยากจะเชื่อว่ายังไม่เคยได้ใครเด ไอดีนี้ น่าจะหมดแล้ว ถือว่าดี สองม่วง
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
แล้วก็ ไม่หลุดด้วย ถือว่า ยอดเยี่ยมอยู่ น้องน่าสนใจนะ น้องดูน่าสนใจมากนะครับ ไหนล่ะ เป็น special หรือว่าธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่ เป็น striker นั่นเอง มา น้องอยู่ไวฮัน
私に
แต่เขาสาวเท่อะผมชอบตรงเขาเป็นสาวเท่เว้ย
ここまで。何か、投資？
ดูการแต่งตัวน้องก็ดิ
こんなに
โคตรสาวเท่อะ
失望はさせませんよ。
แต่มันจะแต่งตัวเท่เท่าน้องวะ อ่ะโอเค น่าจะแค่นี้แหละ
ふむ。これが内勤の仕事ですか。
นี่คือสิ่งที่เรียกว่างานสำนักงานเหรอคะ ไปมาแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ